สวัสดีค่ะนุชนะคะ เป็น nurse practitioner ที่อเมริกานะคะ เชี่ยวชาญทางด้าน men's health women health แล้วก็ hormone replacement therapy นะคะ แล้วก็มีใครเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมพอเวลาอายุเราเกิน สี่สิบ ปีแล้ว การลดน้ำหนักของเราถึงยากมากขึ้นนะคะ มันมีเหตุผลหลักๆ ประมาณ สี่ ข้อนะคะ ข้อหนึ่งนะคะก็คือการที่ฮอร์โมนของเรามันเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งการลดลงของฮอร์โมนเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนนะคะ แล้วก็การที่ฮอร์โมนคอร์ติซอลของเราสูงนะคะทำให้ร่างกายของเราเก็บสะสมไขมันบริเวณช่องท้องได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อสองนะคะ พอเราอายุอายุเริ่มเริ่มมากขึ้นนะคะ มวลกล้ามเนื้อของเราก็จะลดลงนะคะ มวลกล้ามเนื้อก็คือเป็นเป็นเตาเผาพลังงานของเราที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่ามวลกล้ามเนื้อลดลง การเผาผลาญก็ก็ลดลง เราก็จะอ้วนง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็การที่เราทานอาหารสุขภาพนะคะ ที่เราคิดว่าเป็นอาหารสุขภาพที่มากเกินไปนะคะ อย่างเช่นนะคะ พวก granola bar นะคะ พวกสมูทตี้นะคะ แล้วก็อาหารที่เขาบอกว่าเป็นอาหารสุขภาพแต่มีน้ำตาลสูง อันนี้ก็จะอาจจะทำให้เราอ้วนง่าย น้ำหนักไม่ลดไม่ลดไม่ลดลงนะคะ เพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นอาหารสุขภาพแล้วเราทานเยอะเกินนะคะ แล้วก็ข้อ สี่ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการที่เราไม่ออกกำลังกาย โดยเฉพาะการออกกำลังกายโดยเรียกว่า resistance training นะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายโดยใช้ resistance training หรือว่าโดยใช้ weight นะคะ มันจะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็การที่เรามีมวลกล้ามเนื้อเยอะ เราก็จะเผาผลาญพลังงาน แล้วก็ลดแล้วก็น้ำหนักของเราก็จะลดลงค่ะ ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ